เ่วเนุดบอลเก็ดยาได้ขนนันนะเอาเขาเอาขามองเสาหนิโอเควางลูกวานลูกวานลูกวางลูกเออไปรนับเปรับบอลบอลบอลไปฟังพูนงูงูเขา่อนเช่นอะไรจะมาถึงงูกไปเลยปึ๊บโอเค Ra đây lên đây nhưng yeah. đây.